มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มโพสต์ ถูกลอตเตอรี่ หนึ่ง ร้าน เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่มีคนต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนะคะ โดยมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ เรื่องราวของการเกิดพายุฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก จนทำให้ร้านลอตเตอรี่ปลิวไปโดนรถสองคัน โดย Facebook รายดังกล่าวได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า ถูกลอตเตอรี่เต็มๆเลย หนึ่ง ล้าน และมีความคิดเห็นของชาวเน็ตนะคะที่บอกว่า โอ้ย ถูกเต็มๆเลย โชคหล่นทับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สร้างสีสันเท่านั้นนะคะ ขอขอบคุณ แจ้งข่าวชาวบ้านและขอขอบคุณสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ